สบายดีทุกคน,นไม่ได้กินข้าเติมพลังก่อนเนอะก่อนทำงานกับรับสมหมเนาะเพราะว่าก่อนที่ทำงานเนาะเราต้องเติมพลังเติมน้ำมัน ไป,ไปอะไรยพี่น้องเบิดยามพันติ่งละไปว่าเพิ่อนปิดป่าลอล้วยวุ้นแหลกว่ายามเดือนเก้าครึ่งไปนะจังจงี่ไปเนี่ยเดือนเก้าครึ่งไปก็มีพันติงขงง่บหอก นี่เพื่นๆปิ้ยิง,ขงเขาหอกแม่เสร็จนะแล้วก็ยิงขวางเสรนะืะส่วนน่นะยิงไกเลเนาะไกลไกลขวไกลขัวแไก่ป่าเนี่ยก็จะเป็นยามเดือนสิบทิศท,ที่สองของเดือนซิปด้วยประมาณนี้แหละโอ้ยอ,อ,อีกหลายเดือนไป่นองอีกหลายเดือนไปจริงๆไ,ไปนะ ยังอีกประมาณแปเดือนหลประมาณแดเดือนเ,เดือนตายนาะคือแปดเรีว่ายิงชัดอเมกาไม่ีกดอยู่ได้ี่น้องมีกดแบบไหนคือว่า ่นเราจะไปยิงสัแต่ละชนิดนะตรต้องไปซื้อใบอนุญาตยิงปืนซื้อใบอนุญาตยิงสัดชนิดนั่นๆบนไม่เห็นว่าซื้อปืนไล้ย่างเขาป่ารถโอิเมียได้อยู่เมกานะ่็คือบ้านเราเลยตรงนด้ซื้อใบอนุญาตปลาสัดสปอนยิงเขาป่าได้ตกเบ็ดคือกเบ็ดไอตกเบ็ด Cái này sư đoán ăn bắt nhau nhà phá ngon hay bộ sư để ngoài vắng kể. Do rát của hương đi vắng hay vắng tật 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 đấy tật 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 ข้าวช่วหมูเนะีน่่กับข,กข้าวดูข้าวข้าไปทำงานอูัเข้าวนะ ไปทำงานได้หลายได้มาเนี่ยขอบใจเ้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้แน่พี่น้องคอยจะเห็นยังไงสิบห้าวันยูทูบมาเกิดมาเจ็ดแปดปีแล้วยอดโฮมีสาขาบ่มีเพื่อนพี่น้องเห็ุเป็นมาลงมาเซ็งโม่โม่ไปโม่โม่ว่ามันจเป็นยังไงฝากให้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆไปไปไปเนาะทำงานก็เด้อ